สบายดีในคลิปวิดีโอนี้เขาจะมาแนะนาวิธีการลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์เวนสิ่งสําคัญก่อนที่ว่าเขาจะลงทะเบียนเมนเขาต้องมีอ e ีเมลก่อนพอเขากดลิงก์เข้ามานาะก็จะเจอหน้าแบบนี้ตัวทำอิทให้เลือกประเทศเนาะจะใส่เป็นประเทศลาวตัวที่2เมนอ e ีเมลของเขาใส่อ e ีเมลแล้วตัวด้านลุมตัวรหัสต,ตัวนี้เนาะเขาจะต้องใส่รหัสที่ว่าเขาจะล็อกอินเข้าบัญชีเทรดเดอร์บเมนรหัสที่ว่าเป็นของอ e ีเมลตัวน้นๆเนาะบเมนตัวนี้เมน,นเขาสร้างขึ้นเองพอเขาเกรอกรหัสแล้ว มันจะขึ้นเป็นสีเขียวใส่ตามที่ว่าเขาจ้าแนะนํานี่เลยอาจะใส่เป็นพยัญชนะตัวใหญ่ตัวน้อยตัวเลขแล้วก็ตัวพยัญชนะพิเศษพอกรอกรหัสสาเร็จแล้วเนาะสําหรับไ่ที่โบจือรหัสเมนแนะนําว่าให้จดไว้หรือว่าแคียไว้เลยก็ได้สำหรับด้านรูกเมนสมารถติกตามนี้ได้เลยเนาะเป็นบุคคลแล้วก็ติยอมรับให้เบิร์ตเลย พอกรอกข้อมูลทุกอย่างสําเร็จแล้วมีแต่ว่ากดส่งรหัสแล้วกลับเข้าไปในอีเมลจะมีรหัสส่งให้เขาแบบนี้เลยเขาก็ก็อกรหัสตัวนี้แล้วมาใส่ในซองที่ว่าเขากดส่งพอใส่รหัสแล้วก็กมีแต่กดสร้างบัญชีได้เลยรอท่าแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าสัญญ,ญาณไม่ค่อยดีโอเคแล้วมันจะเด้งไปนะไม่ให้เขาอาัประกอบอีกน้อยนึงเนาะเพราะว่ามันยังบ่สสำเร็จตัวนี้จะเปลี่ยนการยืนยันตัวตนเดิม มีตรวาใส่ซื้อน้ำสกุลเพศและวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรแล้วก็กดถัดไปได้เลย พอก็ข้อมูลสำเร็จแล้วก็มีแต่กดทัดไปได้เลยแล้วจะขึ้นแบบนี้เนอะก็คือให้เขาเลือกว่าเขาต้องการเปิดบัญชีแบบใดตัวนี้แมนจะเลือกเป็นสแตนดาร์ด่อนสําหรับอ่าบอน,นี้เนอะอยากแนะนําว่าให้เลือกเอา MT5 เลยเด้อเพราะว่า m t 4กะจะบกค่อยมี i n d i เ a t o r หลายปานใดเนอะแต่มันจะค่อนข้างใส่ยากหนึงสำหรับเขาเองก็เลยแนะนําว่าให้เอาเป็น MT5 สำหรับสกุลเงินเมียนสามารถเลือกได้ตามนี่เลยก็ได้ดหรือว่าจะเลือกสกุลเงินอื่นก็ได้คือกัน เรียบร้อยแล้วก็มีแต่กดถัดไปเนาะแล้วจะขึ้นแบบนี้ให้เลือกการยืนยันไอดีโกนเนาะเพราะว่าัซนเขาจะโบสามารถฟากถอนในแบบสะดวกตัวนี้เมนสามารถกดิ๊กได้เลยถ้าโบอา่านัดภาษาอังกฤษเมนสามารถเปลี่ยนภาษาได้ข้ั้งเธอเนอะตัวนี้จะใส่เป็นภาษาไทยให้บังโอเคกดดําเนินต่อไปพอเขากดไปแล้วเนะาะค่ะเจ้าจะให้เขาเลือกว่าเขาอยู่ประเทศใดและเขาจะใส่อย่างเพื่อยืนยันตัวตนก็คือตัวนี้จะใส่เป็นพาสปอร์ต ตอนตโตไปกามิแต่เอาหูมาใส่ทรงของตัวนี้เด้อแล้วก็กดดําเนินการโตแล้วกามิแต่รอท่าให้ทางซัพพอร์ตค่ะเจ้าตอบกลับมาว่าเขาต้องเพิ่มเติมบอลได้อีกโบรหรือว่าบบมีแล้วหรือว่าผ่านแล้วเนาะถ้าผ่านกามีแต่ว่าฝากเงินเทรดไดปกติเลย